ไข่มดแดงก่อนตอนนี้
ฮัลโหล สวัสดีค่ะสลามอะลัยกุมค่ะ วันนี้มาบ้านเพื่อน เพื่อนเอ่อคุณแม่เขาจะทำอันนี้ไข่มดแดง ยำไข่มดแดง นี่ไม่เคยกินเลยเนี่ยครั้งแรกแล้วเพิ่งครั้งแรกที่เคยเห็นด้วย
ยำไข่มดแดง
ยำไข่มดแดง
นี่เครื่อง
อันนี้มีเครื่องมาด้วย โอ้
เทให้ดู
ยไม่ใส่ไปเลย
โอเค
บอกเขามาสิมีอะไรนะติ๊ก
โอ้ยนี่มา
ยายมีอะไรบ้างคะ
ตะไคร้ซอย
ค่ะ
หอมแดง
ค่ะ
พริกสดหั่น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอาตัวมดแดงนี่ใส่เข้าไป
แล้วก็เอาอันนี้ ใส่เข้าไป โอ้โห
ไป แล้วก็เอาน้ำปลาใส่ไป
เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมนิดนึง ใส่น้ำปลาค่ะ
แล้วก็ขยับให้มันเข้ากัน
ครั้งแรกเลยนะเธอ เออ ไม่เคยเห็นเลย
คลุกให้มันเข้ากัน
โอ้โห มันกินได้เหรอตัวเนี้ย
เอา ซิมนี่แม่
ชิมไปชิมดิ
มันว่าในห้องหอม
อืม
หลีแก๊สนิดนึงแล้วกัน
เป็นไง
จืด
ยังไม่ได้ใส่อะไรเลยเธอเพิ่งใส่น้ำปลา
จืดไหม ยังไม่ได้ใส่อะไรเลยน้ำปลาอย่างเดียว
เออ แล้วก็อยู่ๆชิม
ผงนัว
โอ้ยอะไรอ่ะ
ว่าอะไร
จืดจืดไหมลูก
ใส่น้ำปลา ใส่ผงชูรส
แล้วก็ขยับให้มันเข้ากัน
อันนี้แม่ครัวมาจากโคราชแล้วนะคะ import มาจากโคราชค่ะ
อืม
แม่ของเพื่อน
ไปชิมก่อน
เป็นไงอ่ะ เอาแล้วอย่างนี้ไม่ต้องใส่มะนาวเหรอ
มันเปรี้ยว
อ๋อ มันเปรี้ยวอยู่แล้ว อ๋อ ตัวมันเปรี้ยวอยู่แล้ว
เปรี้ยวแล้วล่ะแม่
อ๋อ
ชิมที่หนูเปรี้ยวยังแม่ว่าเปรี้ยว
เปรี้ยวไม่เปรี้ยวแม่
นี่ชิมไหม ชิมไหมชิมไหม
ตัวมันมีรสเปรี้ยวเหรอ
ไม่มันถ้าไม่ถ้าเป็นมดแดงตัวเล็ก
โอ้ยมดแดงใส่มะนาวท้องจะไม่เสียเหรอหรือยังไง
อืม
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 เป็นไง
เปรี้ยวแล้วแม่
เออ
ใส่หน่อยนึงเปรี้ยว
ใส่มะนาวได้เหรอ ไป มันจะได้รส บีบมะนาว
มันก็เหมือนมดดีๆนี่เองอะเนาะ
ก็มดเรานี่แหละ
ก็มดบ้านเรานี่แหละ
อ๋อ อ๋อ
เค็มแล้ว
สมเด็จบอกตัดไม่ได้หรอกมันมีแต่ต้นไม้ใหญ่ต้องใช้รถมาดัน
อ๋อเหรอ
ต้องใช้รถไถมาดัน
อืมอืม
ใครก็ตัดไม่ได้หรอกต้องใช้รถไถมาดัน
มาใหญ่มาก
อืม
เอาหนูชิมนี่นี่
เดี๋ยว
ชิมเธอ
ไม่ได้ใส่ไข่แตกมั้งละแม่
ไข่ไหน
ไม่ได้ใส่ไง
นี่ไข่อยู่นี่ไม่ใช่เหรอนู่นไข่อยู่นู่น
อ๋อเลยว่าใส่ไข่ไปแล้ว
ไปขยำไข่มันก็เละหมดเลยสิเนี่ย
ยังยังยัง
อืม
โอเคนี่เอาชิมนี่
ชิมเธอชิม
มือแม่
สามชิ้นแล้ว
อืม อืมเปรี้ยว
เป็นไง
อืม
อ้าวแล้วนี่ก็มาใส่ไข่มดแดงนี่พระเอกเลยพระเอกเลยใช่ไหมเนี่ย
อืมเอ๊ะ
อืม
เอกทีหลังทีหลังก็เอ๊ะ
อืม
อันนี้คนแรงไม่ได้เดี๋ยวแตะ
อ๋อต้องขยำขยำ
อืม
อืมกินได้แล้ว
น่ะ เด็ด ชิม
เรียบร้อย
แม่ประตู
ใบนี่มันมีอยู่ไปไหนแล้วหนู
ประตูอะไร
เด็ด
ใบอะไรบอกน้องมาเอาไว้
ใบเอนั่นแหละใบยี่หร่า
เป็นไง ใบยี่หร่า
ผักชีฝรั่งผักชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่งค่ะ
ให้มันหอม มีรสชาติหน่อย โอเค
สูตรโบราณ
อ่ะยกไป ให้ผิด
ไม่ต้องใส่จานเหรอ
ไอ้ที่หนู
ใส่
อ๋อโอเค
เดี๋ยวหม้อนี่แม่แห้งหมดแล้ว
อันนี้เราก็จัดจานกันแล้วค่ะ แม่ยำค่ะคุณแม่ยำคุณลูกจัดจานค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
จัดแล้วค่ะเทลงอย่างเดียวค่ะ
เสร็จ
โอ้ยเยอะนะเนี่ยเยอะนะเนี่ย
แกงหน่อไม้เสร็จแล้วค่ะ
น่ะบอกแล้วว่านั่น
อืม ใส่ได้นะแก แกจะไม่มีแล้ว แหมปีกบานเลยค่ะ ปีกหมด
ไม่ได้ขั่วก่อนถ้าอย่าง
อืม
อืม
เงี้ยเขาขั่วให้ปีกมันรุดไง
อ๋อ
อืม
ขั่วแค่ปีกรุดเนี่ยเราจะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
กลัวแล้วคนกินดิบ
มายำ บอก
อ๋อ
คนให้ปีกรุดมันก็ดิบคือกัน
ไปเรา
กว่าปีกจะรุดตัวก็ทุกจนไปถึงไหนหรอก
ไปตั้งโต๊ะ
เฮ้ยผมไม่ตกใจนะ
اوه.
شو هذا ماما؟ เอ่อมด
صدق؟
น้ำน้ำแหละน้ำแหละ
نمل؟
เออน้ำมัน
تاكلين نمل؟
เออ
منو ياكل انتي؟
ลอง
تاكلين انتي ها؟
นะ
มาใครจะขับมอเตอร์ไบค์มานี่นี่ขับตรงนี้